รู้ไหมโรคความดันสูงเป็นภัยเงียบที่คนไทยเป็นกันเยอะมากๆเลย แต่หลายคนนะไม่รู้ตัว จนเกิดโรคแทรกซ้อนร้ายแรง สาเหตุส่วนใหญ่ของโรคมาจากการกินคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป กินอาหารที่มีโซเดียมสูง ไขมันสูง ขาดการออกกำลังกาย มีความเครียด รวมถึงพันธุกรรมจ้า ช่วงที่เป็นแรกๆมักไม่มีอาการ แต่บางคนอาจรู้สึกมึนหัว ตาพร่า เหนื่อยง่ายแล้วก็ใจสั่นจ้าเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้ดูแล ความดันสูงอาจพาโรคอื่นตามมาด้วย อย่างเช่นหลอดเลือดตีบ หัวใจวาย ไตเสื่อม รวมถึงเส้นเลือดในสมองแตก น่ากลัวมากๆเลยจ้า วิธีป้องกันและดูแลคือ ลดอาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตลง ลดอาหารที่มีโซเดียมสูงและไขมันสูง ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และยิ่งถ้าใครอ้วนมีพุง น้ำหนักเกิน ควรลดไขมันร่วมด้วยนะจ๊ะ และเพื่อนๆที่ต้องการลดไขมันแล้วก็มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน สามารถมาขอรับตารางโภชนาการสารอาหาร หรือว่า อีบุ๊กเป็น ห้า เคล็ดลับในการลดไขมัน เพื่อไปใช้ในการดูแลตัวเองได้นะจ๊ะ โดยเพื่อนๆแค่ไปแอด ไอ ดี ที่อยู่ใต้ช่องโปรไฟล์ แล้วทักหรือสอบถามกันเข้ามาได้เลยจ้า